แม้เราเคยเปรียบเทียบ MG โฟร์ กันมาก่อน แต่รอบนี้จะกลายเป็นของปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะมีการปรับรุ่นย่อย อยากรู้ใช่ไหมว่ารุ่น D กับรุ่น V ต่างกันตรงไหน ไปดู เริ่มกันที่ล้ออัลลอยกันก่อน ในรุ่นเริ่มต้นก็จะมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ที่จะมีการใส่ฝาครอบเพื่อเพิ่มแอโรไดนามิก ขณะที่รุ่น V Long Range ก็จะมีการขยายเป็น สิบแปด นิ้ว และยังไม่พอครับ ตัวล้อก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น อันที่จริงแล้วเขาปรับตั้งแต่รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วแหละ ซึ่งตอนนั้นล้อลายนี้จะสงวนให้กับรุ่นแบตโตเท่านั้น แต่ณเวลานี้ถึงแม้จะเป็นแบตโต แต่ก็ยังได้ล้อลายเล็กอยู่ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันในภายหลัง เข้ามาที่ภายในห้องโดยสาร จะเห็นว่าในรุ่น D ก็จะมาพร้อมกับเบาะสีดำที่จะมีความเคร่งขรึม และเน้นทำความสะอาดง่าย ซึ่งวัสดุที่ใช้ก็จะเป็นหนังสลับผ้า แต่ถ้าเป็นรุ่น V Long Range ตัวเบาะนั้นก็จะเพิ่มสีสว่างเข้ามา ถือว่าเป็นการทำให้ตัวรถนั้นดูโปร่งโล่งไปในตัว แม้จะเพียงน้อยนิดก็ตาม
ส่วนกระจกไฟฟ้าจัดระบบ One Touch มาให้ทั้ง สี่ บานเลย จากรุ่น D ที่จะมีแค่เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้น
ส่วนกระจกไฟฟ้าแน่นอนว่าฟังก์ชัน One Touch จะไม่ได้อยู่แค่ในคนขับเท่านั้น ก็จะมีกันครบทุกบานเลย เพียงแค่กดปุ่มหรือกระดิกนิ้วขึ้น กระจกไฟฟ้าก็จะทำงานแบบขึ้นสุดลงสุดได้ ซึ่งถ้าเกิดตัวเริ่มต้นอยากได้แบบนี้แล้วก็อาจจะเปลี่ยนทั้งสวิตช์ก็เป็นได้นะครับ ส่วนออปชั่นยอดฮิตที่หลายค่ายนั้นใส่กันมาเยอะเหลือเกิน อย่างที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย เอ็ม จี โฟร์ ก็ไม่พลาดครับ ติดตั้งมาให้ตรงนั้นเลย อย่างที่บอกไปข้อดีก็คือสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้เพียงแค่วางเครื่องเท่านั้น แต่ทว่ากำลังไฟที่ให้นั้นจะพอหรือไม่ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์มือถือ และที่ชาร์จว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ มาดูจุดขายหลักของ เอ็ม จี กันบ้าง แน่นอนว่าก็ต้องมี iSmart สำหรับสั่งงานด้วยเสียง ที่จะพูดคำว่า Hello เอ็ม จี ก็จะสามารถสั่งงานได้ ไม่เพียงเท่านั้นยังสามารถเช็คสถานะรถ และควบคุมสั่งการได้อีกด้วย เรียกได้ว่าระบบนั้นฉลาดพอตัวเลย แต่จะเสถียรหรือไม่มันก็อีกเรื่องหนึ่ง จริงมะ แม้ระบบ เอ ดี เอ เอส จะให้มากันครบทุกรุ่น แต่ถ้าเป็นเตือนมุมอับแล้วก็ยังคงสงวนให้กับตัว V อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเตือนมุมอับด้านข้าง ขณะถอยหลัง ขณะกำลังลงจากรถ และขณะกำลังเปลี่ยนเลน ต่อเนื่องไปถึงระบบช่วยให้รถเข้าเลนฉุกเฉิน ที่จะทำงานร่วมกับระบบเตือนรถออกนอกเลน และช่วยดึงรถกลับเข้าเลน เรียกได้ว่าระบบดังกล่าวช่วยให้มองเห็นในจุดที่เรามองไม่เห็นได้ดีเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับกล้องมองภาพรอบทิศทางที่สามารถมองบรรยากาศรอบๆได้ และกะระยะได้อย่างแม่นยำ ส่วนความชัดจะเป็นอย่างไร ต้องไปดูด้วยตัวคุณเองครับ ส่วนขุมพลังยังมีโอกาสเลือกแบบ Standard Range ได้ในรุ่นเริ่มต้น ซึ่งจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมแบตเตอรี่ความจุ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง รีดกำลังได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร วิ่งไกลสุด สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ชาร์จปกติอยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ และชาร์จไวสุด แปดสิบแปด กิโลวัตต์ แต่ถ้าเป็นรุ่น Long Range ในเวอร์ชันประกอบไทย จะมีแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นเป็น หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง และกำลังชาร์จจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ โดยที่แรงม้ากับแรงบิดยังคงเท่าเดิม ซึ่งต่างกับ เอส ไฟว์ EV ที่จะมีการอัพกำลังให้แรงขึ้นได้อีก และวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐานเดียวกัน และถ้าดูจากสเปคจะเห็นว่ารุ่น D Long Range ก็จะได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่ดูต่อเนื่องกันอีกด้วย จากเดิมนั้นที่สงวนให้กับรุ่นแพงๆอย่างตัว X หรือตัว V แต่ณเวลานี้รุ่น X กลับไม่ได้ไปต่อ จึงทำให้ไฟท้ายแบบนี้ไปอยู่ในรุ่น Long Range แม้กระทั่ง X Power ก็ตาม ส่วนรุ่น Standard Range ยังคงเป็นแบบไฟท้ายปกติที่จะถูกตัดออกบริเวณประตูหลังอีกด้วย ส่วนสีรถในรุ่น Long Range ก็จะมาพร้อมกับหลังคาดำ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเทา สีส้ม แม้กระทั่งสีฟ้าใหม่อย่าง Soul Blue ก็มีช่วยเช่นกัน แต่ถ้าเป็นรุ่น Standard Range สีทั้งหมดก็ยังคงมีอยู่ แต่หลังคานั้นจะไม่ดำ ยกเว้นอยู่สีเดียวครับ สีดำนั่นเอง เพราะว่าไม่ว่าจะซื้อรุ่นไหนยังไงก็ได้หลังคาดำอยู่แล้ว ส่วนราคาจำหน่ายก็จะมีตามที่เห็นนี้เลยครับ ถ้าเกิดใครสนใจไปดูได้ที่โชว์รูม เอ็ม จี ทั่วประเทศ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทราบในภายหลังครับ